สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ชุดนี้จะเป็นชุดซีรีส์ที่เกี่ยวกับไชเท้าเป็นหลัก วันนี้ดิฉันนำประโยชน์ของไชเท้ามาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน อย่างน้อยที่สุดค่ะ เราจะได้เริ่มต้นในการที่จะดูแลสุขภาพด้วยการกินอาหารเป็นยา ซึ่งต่อไปดิฉันก็จะมีเมนูดีๆเกี่ยวกับไชเท้ามาฝากด้วย แต่ในวันนี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่าไชเท้าเนี่ยมีคุณค่ามีสารอาหารและมีประโยชน์มากมาย มากเกินกว่าที่เราจะเคยทราบกันมาก่อนค่ะ ไปดูกันนะคะ ไชเท้าจะช่วยเติมเต็มระบบภูมิคุ้มกันค่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ยค่ะเรามักจะไปหาซื้ออาหารที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันมาทานกัน แต่จริงๆแล้วค่ะเราสามารถหาได้จากไชเท้า ประการที่2คือกำมะถันในไชเท้าค่ะ จะช่วยขับไล่ในเรื่องของหนอนพยาธิแล้วก็ปรสิตที่อยู่ในลำไส้ ประการที่3คือไชเท้ามีส่วนประกอบของออร์แกโนซัลเฟอร์ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการทำความสะอาดหลอดเลือดแดงแล้วก็หลอดเลือดดำได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ ดังนั้นค่ะเพียงแค่ข้อนี้ข้อเดียวนะคะอยากจะบอกว่ามันจะช่วยทำให้เรารอดพ้นจากในส่วนของ PM 2.5 ได้ไม่ยากค่ะ เป็นการป้องกัน ประการที่4คือไชเท้าจะช่วยบำรุงหัวใจแล้วก็ป้องกันในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจอีกด้วยประการที่5ไชเท้าสามารถที่จะขับไล่ในส่วนของมะเร็งต่างๆได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับมะเร็งปอดมะเร็งม้ามเป็นต้นค่ะ ประการที่6ใบของไชเท้าค่ะจะมีพรีไบโอติกซึ่งมีประสิทธิภาพพอๆกับเบอร์รี่ป่าเลยทีเดียวประการที่7ทั้งหัวและก็ใบของไชเท้าเนี่ยมีสารอาหารจำนวนมากเช่นวิตามินแร่ธาตุสารต้านอนุมูลอิสระ ไฟโตเคมีคอลแล้วก็อัลคาลอยด์ซึ่งต้านมะเร็งแล้วก็มีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสอีกด้วย ประการที่8จะช่วยซ่อมแซมลำไส้ใหญ่และก็ส่วนอื่นๆของลำไส้ที่สูญเสียความสามารถในการดูดซึมสารอาหาร สารในไชเท้าเนี่ยจะดูดซึมได้ดีแม้ว่าระบบการย่อยจะทำงานได้ผิดปกติหรือว่าดูดซึมได้ไม่ดี ประการที่9ไชเท้ามีคุณสมบัติและมีประสิทธิภาพในการที่จะขจัดสารพิษออกจากร่างกาย4อย่างหลักๆนะคะ1คือ DDT 2คือรังสี 3คือโลหะหนัก4คือไวรัสค่ะ จะเห็นได้ว่าเพียงแค่4อย่างนี้ที่ไชเท้าสามารถที่จะจัดการได้เนี่ยก็เป็นที่น่าทึ่งมากๆแล้วนะคะเราสามารถที่จะนำไชเท้ามาใช้ด้วยการปรุงลงไปในอาหารไม่ว่าจะเป็นแกงจืดเป็นแกงส้มหรือว่าเป็นต้มซุปกับกระดูกหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแกงจืดที่เราทำกันบ้านๆนี่แหละค่ะสามารถที่จะช่วยดูแลสุขภาพของเราได้อย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ไชเท้ามีคุณสมบัติในการที่จะจัดการกับสารปรอทแล้วก็โลหะหนัก บางทีเราอาจจะรับมาโดยที่เราไม่รู้ตัวจากอาหาร หรือจากสิ่งแวดล้อมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำความสะอาดโลหะหนักในระดับที่รุนแรง สามารถกำจัดสารประหลอด สารตะกั่ว สารหนู และอลูมิเนียมออกจากร่างกาย ซึ่งใบและหัวของไชเท้า จะช่วยป้องกันโรคทางระบบประสาท รวมถึงโรคปลอกประสาทแข็งอย่าง ALS จากประสิทธิภาพต่างๆ เหล่านี้จะเห็นได้เลยนะคะว่าไชเท้าเป็นสุดยอดของอาหาร เราจะเรียกเขาว่าเป็น superfood ก็คงไม่ผิดนะคะ ดังนั้นค่ะอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมคลิปนี้ติดตามคลิปอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับไชเท้าในซีรีส์นี้นะคะว่าไชเท้าเนี่ยมีวิธีในการทำอย่างไรสำหรับคลิปในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็ลองนำไป ทำดู แล้วก็ได้ผลยังไง มาเล่าให้กันฟังได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ ที่ติดตามมาจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้าย สวัสดีค่ะ